สวัสดีครับคันนี้นะครับเป็น ไมตี้เอ็กซ์ ส่งงานนะครับ มาติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ที่อู่ช่างนายนะครับผมโอเคครับเดิมๆเป็นระบบ power หนักๆเลยนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ หนักมากหรือว่าเป็นพวงมาลัยธรรมดากันนะครับผมซึ่งเป็นกระปุกธรรมดานะครับ ไม่มีปั๊ม power นะครับ สายอยากเก็บห้องเครื่องโล่งหรือว่า ไม่อยากมี อยากจะเก็บกระป๋อง power นะครับ ไม่ต้องเก็บนะครับ ผมถอดออกได้เลยนะครับสำหรับปั๊มซึ่งเราไม่มีปั๊ม power เนี่ยลดการกินกำลังเครื่องได้เยอะนะครับ เหมือนกับหลักการก็คือเหมือนกับเราขับรถปิดแอร์กับไม่เปิดแอร์นะครับ มันแรงฉุดเครื่องมันจะเยอะกว่านะครับผมแต่ว่าคันนี้ ระบบช่วยผ่อนแรงพวงมาลัยเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะครับ มาดูกัน ไมตี้ครับล้อ18ครับ มาดูกันว่าเป็นยังไง ครับ ตำแหน่งมอเตอร์ครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ใต้แผงคอเนี่ยครับนะก็คืออุปกรณ์อย่างอื่นใช้งานได้ปกติครับ คันเร่งเบรก คลัตช์นะครับผมโอเคครับ มาดูการใช้งานนะครับนี่เปิดตำแหน่ง on นะครับผมเลี้ยวได้เลย นี่มือเดียวเลี้ยวสบายครับ ล้อหมุนนะครับ นี่ นะครับเป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับรถที่ เป็นพวงมาลัยธรรมดาเดิมๆจากโรงงานนะครับ หรือว่าเป็นระบบพวงมาลัย power แล้วหรือที่มีอาการ น้ำมันรั่วนะครับกระปุกรั่วปั๊มรั่ว หรือว่าเหล็กรั่วนะครับ สามารถติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าได้นะครับผมซึ่งการใช้งานนะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับรถบ้านหรือว่ารถใช้งานทั่วไปนะครับระบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งทดสอบดูกันนะครับ ว่าการ ขี่แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ